สวัสดีทุกๆท่านยามเย็นๆนะครับ เฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผม ที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ครับคือผมกำลังจะทำชิ้นงานใหม่นะครับผม หลายๆท่านก็สอบถามกันมานะครับผมว่าต้องเริ่มยังไงต้องทำยังไงบ้างนะครับผม ต้องเริ่มตรงไหนบ้างครับมีวิธีทำยังไงบ้างนะครับผมก็ลองมาชมกันเลยนะครับผม คือที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยครับ คือ เป็นตอไม้นะครับผมแล้วก็ คือหลักการทำเนี่ยครับมันมีสองอย่างเท่านั้นสองอย่างสามอย่างครับผม มันมีเก้าอี้ โต๊ะ แล้วก็เก้าอี้ก็จะมีสองลักษณะนะครับผมก็คือเก้าอี้ที่แบบว่ามีพนักพิง กับเก้าอี้หัวล้านนะครับผมก็มีแค่สองอย่างเท่านี้นะครับ ที่ทำกับรากไม้ตอไม้ได้นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยครับอ่าเป็นพรไม้ที่ผมขุดมาจากในคลองนะครับผมแล้วก็ เอาขึ้นมาวางไว้บนบกแล้วแล้วก็พักใหญ่แล้วนะครับผมแล้วก็ คือก่อนที่เราจะ ผ่าหรือว่าเราจะตัดหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับผม อ่าเราต้องดูก่อนนะครับว่าชิ้นนี้นะครับทำเป็นอะไรได้บ้างนะครับผม อย่างเช่นว่าทำเป็นเก้าอี้ หรือว่าทำเป็นแผ่นโต๊ะเก้าอี้เป็นแบบไหนครับ เก้าอี้แบบว่ามีพนักพิงหลังได้ไหมแล้วเก้าอี้ที่แบบแบบว่าเป็นแบบ เรียบๆหัวล้านหรือว่าเป็นเก้าอี้แบบกลมๆแบบทรงไหนครับเราต้องดูก่อนนะครับ เพราะว่าการผ่าไม้หรือว่าตัดแล้วเนี่ยครับ การจะต่อกลับมาใหม่นะครับมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผม ครับ อย่างชิ้นนี้นะครับผมผมคิดเลยนะครับว่า พอ มันอยู่ในน้ำแล้วนะครับเราต้อง ผ่าซีกนะครับผมก็คือผ่า ผ่าที่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับรอยเลื่อยผ่าซีกนะครับ แล้วก็ตัดด้านบนออกนะครับผมเพื่อที่จะทำเป็นเก้าอี้ แบบนอนได้นะครับผมสังเกตว่ารูปทรงมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังก็จะมีพนักพิงหลังนะครับผมครับ นี่นะครับลองดูรอบๆนะครับ พอผมผ่าออกมาแล้วนะครับผ่าแล้วก็ อ่าใช้เลื่อยเลื่อยเครื่องนะครับกรีดกรีดเป็นเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับแล้วก็ใช้ขวานสับออกนะครับผม เพื่อลดน้ำหนักของไม้ให้เบาลงครับ ช่วยในการขนย้ายนะครับครับ หลังจากที่เอามาแล้วก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ชิ้นนี้ขนาดใหญ่มากนะครับ อ่าถ้าคนยกผมว่าน่าจะ ประมาณห้าคนหกคนยกได้ครับผม นี่ครับ มันจะเป็นแบบรูปโค้งรูปแบบนี้นะครับผม อันนี้เราต้องใส่ขาข้างใต้ให้มันนะครับ เพราะว่าถ้ามันนอนอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะตั้งไม่ได้ เราต้องการความสูงเท่าไหร่นะครับ เราก็ประมาณเผื่อไว้นะครับว่า อ่าใส่ขาสูงเท่าไหร่นะครับ ประมาณสักเจ็ดสิบสูงหกสิบเจ็ดสิบอยู่ประมาณนี้นะครับสี่สิบห้านะครับ อยู่ประมาณนี้ ชิ้นนี้นะครับ เวลาใส่ขาเนี่ยก็เราต้องคำนวณดูนะครับว่าน้ำหนักมันเทไปตรงไหนนะครับ อย่างชิ้นนี้นะครับ ต้องใส่ขาสาม สาม สามขานะครับผม ก็คือด้านนี้นะครับผม ด้านใต้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ด้านหัวฝั่งนู้นนะครับ ต้องใส่ให้มันสามขานะครับ เพราะสองขานี่ครับไม่อยู่ครับล้นลม ร่วงลงมาแน่นอนครับ ถ้าใส่สามขามันจะดึงสามด้าน พอดึงสามด้านแล้วมันก็จะอยู่นิ่งครับผม นี่พอหลังจากที่เรา คำนวณดูแล้วว่าจะเป็นเก้าอี้แบบพิงได้นะครับ เราก็เลื่อยออกแล้วก็ตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับผม เพื่อลดน้ำหนักนะ ดูเนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้สวยนะครับ อันนี้มันแช่น้ำอยู่นานหลายสิบปีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ปี มันก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ พอเริ่มแห้งเราก็สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับผม ครับ ด้วยความที่ขนาดใหญ่และหนานะครับ ด้วยความหนักที่เยอะด้วยนะครับ อันนี้ทำเป็นเก้าอี้ขนาดใหญ่ได้สบายเลยครับ นั่งน่าจะได้ประมาณสัก สี่ห้าคนหรือว่าถ้าคนเดียวนอนแบบว่าสบายเลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวก็หลังจากนี้นะครับ พอเราได้มาเป็นแบบเก้าอี้รูปทรงเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ผ่าด้านหลังเพื่อทำเป็นที่พนักพิงด้านหลังครับ จากนี้ก็จะต้องใช้ ขวานนะครับ สับส่วนที่ไม่ต้องการออก แล้วก็ ใช้ลูกหมูนะครับ ติดกับใบขัด แล้วก็ขัด ให้เกลี้ยงให้ ส่วนที่เป็นเนื้อไม้ ส่วนที่เป็นเปลือกไม้นะครับ ส่วนที่เป็นผุเป็น อ่าอย่างเนี้ยเยื่อไม้อย่างนี้นะครับ นี่มันผุนะครับผมอย่างนี้ครับมันผุ เราต้องใช้ใบลูกบุกหมูใบติดใบกระดาษทรายนะครับ ขัดออกให้เกลี้ยงเลยนะครับผม แล้วก็จะเห็นความเงางามของเนื้อไม้นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ ขัดรอบแล้วนะครับ เราก็ต้องใส่ขาบ้างต้องคำนวณขาให้ดีนะครับ ให้เป็นเป็นสามขาสามมุมนะครับ แล้วก็อย่าให้มันล้มได้นะครับผม ถ้าตะล้มลงมาแล้วหล่นลงมาครับ มันหนักมากด้วยน้ำหนักที่เยอะครับ ครับ พอได้เรียบร้อยแล้วอย่างนี้ครับ ใช้ขวานสับนะครับ ผม ใช้เลื่อยกรีดนะครับ กรีดเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ แล้วก็ใช้ขวานสับเอาเนื้อที่ไม่ต้องการออกครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ใช้ ลูกหมูขัดนะครับ อ่า ติดใบกระดาษทรายใช้เบอร์หยาบก่อนนะครับ ขัดให้เกลี้ยงนะครับ แล้วก็ เริ่มลดใบเบอร์หยาบ แล้วก็เป็นเบอร์ละเอียดลงนะครับ จนที่สุดแล้วนะครับ ก็เกิดความเงางามของเนื้อไม้นะครับผม <coughs> ครับลองดูนะครับ ชิ้นนี้ใหญ่มากครับผมลองติดตามดูนะครับว่าผมจะทำขั้นตอนอันไหนต่อไหมต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็เอาขึ้นมาบนฝั่งแล้วครับ หลังจากนี้ก็ เริ่มใช้ฝานสับนะครับ แล้วก็ ใช้ลูกหมูขัดนะครับผมใบกระดาษทรายขัดนะครับผม หลังจากที่ขัดทุกด้านทุกมุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราต้องขัด ทุกด้านทุกมุมไม่ให้โค้งมนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแหลมๆจะเป็นเสี้ยนเป็นอะไรได้นะครับ ตามมาเจ็บมากนะครับผม ครับพอได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาหาขาใส่นะครับ หาขาใส่เรียบร้อยก็ ประกอบ หลังจากนั้นก็ทาสีทาอะไรให้เรียบร้อยสวยงามนะครับผม จากนั้นก็จัดจำหน่ายได้นะครับ ก็ลองดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมว่าผมจะทำไปถึงไหนขนาดไหนนะครับ ครับโอเคนะครับ สนใจตรงไหนยังไงหรือว่าจะสอบถามอะไรก็ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ยินดีให้ความรู้นะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการทำเป็นอาชีพเสริม หรือว่าประกอบเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับผม ครับ ครับเย็นนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ